อ่าผมก็จะ scroll ลงมาเรื่อยๆนะครับอ่าดูตรงนี้นะครับอ่าดู อ่าตรงนี้มันหรือว่าผมเลือกผิดอันไม่มี พี ดี เอฟ นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ พี ดี เอฟ ให้ดูสักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโทษที
อ๋อ
อ่านะครับ ตัวตัวเครื่องมือของตัว SciSpace เนี่ยมันเก่งมากนะครับอาจารย์ครับ ตรงนี้ผมเลื่อนลงมาข้างล่างเพื่อดู full paper เขาที่เป็นที่เป็น พี ดี เอฟ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมมันอ่านไปนะ ผมมันอ่านไปแล้วผมรู้สึกว่าทั้ง paragraph เนี่ยผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจเลย ผมก็จะเอาเมาส์เนี่ยไปไฮไลท์นะครับ ไปไฮไลท์ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ คลุมแบบนี้ครับ คลุมทั้ง paragraph เลย แล้วก็คลุมเสร็จปล่อยมือ
พิมพ์ไหนวะเมื่อกี้
เขาก็จะถามว่า จะให้อธิบาย
พิมพ์ไหนวะ
จะให้สรุป
อ๋อ พี เอ็ม
หรือจะยังไง เห็นไหมครับ
พี เอ็ม สองจุดห้าอู่ฮั่นในไชน่า
ที่เราไฮไลท์ไว้เราบอกว่าอธิบายดีกว่า อธิบายข้อความ เราก็ expand text
เออ
นะครับ
ลองพิมพ์ตามที่แกบอก
ให้เขาอธิบายข้อความที่ผมไฮไลท์นะครับ เขาก็จะยกข้อความทั้งหมดนั้นเข้าสู่ส่วนของ Copilot แล้วก็ทำการอธิบายให้เราฟังอีกครั้งหนึ่ง
พีเอ็มสองจุดห้าอู่ฮั่นในในไชน่าไชน่า ไชน่า เป็น
เป็นภาษาไทย
อืม
นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากเลย
เออแล้วมันจะออกมาเออเสร็จ
นะครับการอ่าน paper ภาษาอังกฤษก็จะง่ายละนะครับ
แกบอก พอออกมาปุ๊บ มันเป็นภาษาเราก็ต่ายเลย
อ่า
ลองที่ดูภาษาอังกฤษคือของแก
นะครับ
ของเธอก็
มันเก่งกว่านั้นครับ
ก็ส่งงานมาให้เธอดู
อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพยายามหาตัวอย่าง อ่า โอเค
อ่ะลองที่สุดต่ายเรื่องหัวข้อนี้
มันเก่งกว่านั้นครับเราอ่านอ่านไป
นี่ เห็นไหมเห็นไหม
นะครับ
มันเก่งกว่านั้น
มาสะดุดตรงตารางตรงนี้
ลองเช็คดู เช็คดูแต่ละอันเออ
นะครับ
อะไรประมาณนี้
พยายามทำความเข้าใจตารางตรงนี้นะครับ
มันมันก็จะบอกเราเออ
แล้วไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจ อาจารย์ไปกดปุ่มตรงนี้นะ
ลองเลือกดูมันจะ
explain math and table แล้วมาครอปตารางตรงนี้นะครับ ครอปตารางตรงที่เราไม่เข้าใจ แล้วเดี๋ยวเขาจะแปลผลให้ นะครับ เช่น กดปุ่ม Sigma สีม่วงตรงนี้นะ expand math and table คลิกหนึ่งที่ แล้วก็มาครอปกดปุ่มเมาส์ค้างไว้ ลากคุมตาราง คลุมเสร็จปล่อยมือ รอแป๊บหนึ่ง เขาจะยกตารางออกมาเป็นรูปภาพ แล้วก็เขาก็จะอธิบายตารางนี้นะครับว่าตารางนี้หมายถึงอะไร เห็นไหมครับ ทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องง่ายเลยในการวิจัยนะครับ มันไม่ได้เก่งเฉพาะในตารางนะ อย่างเช่น เดี๋ยวถ้าอาจารย์เลื่อนอ่านดู ถ้าตรงไหนมันเป็นสูตรสมการ โอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่เลย สูตรสมการไม่เข้าใจ ไปครอบสูตรสมการนั้นนะครับ หลักการแบบเมื่อกี้นะ ไปครอบสูตรสมการนั้น แล้วก็ปล่อยมือครับ เขาจะอธิบายว่าสมการนี้มาได้อย่างไรนะครับ ดีมากเลย เดี๋ยวผมลองหาสมการในนี้ก่อน อ่า ไม่มีครับ ไม่เจอนะครับ แต่หลักการเหมือนที่ผมครอบตารางเลยนะครับ อาจารย์ไปครอบไปครอบสมการหรือสูตรนั้นเลยนะนะครับ อ่า นะครับ ก็อันนี้ก็คือตัว Copilot นะครับ ที่จะช่วยนักวิจัยได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ
เข้าไป
อ่า มาดูต่อนะครับ มาดูต่อ literature review ไปแล้ว Copilot ไปแล้วนะครับ แล้วก็ citation citation generator อ่า citation สมมุตินะ ไอตัวนี้คือเขาเรียกว่ามันจะเป็นตัวสร้าง อ่า citation generator ให้เป็นตัว อ่า สรุปตรงนี้ให้นะครับ เราก็ไปเอาพวก header ของเขาเนี่ยมาสรุปนะ อย่างเช่นนะครับ เราก็ไปลากคลุมมานะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ Control C Copy มานะครับ